ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่น วันนี้มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางปู่พระธาตุใหญ่ครับผมเนาะหลังจากมีพิธีการเปิดโชคเปิดลาภนะพี่น้องเนาะเปิดโชคเปิดลาภรำถวายบวงสรวงเนาะปู่กะให้แนวทางมาเนาะส่งท้ายปีแล้วพี่น้องเด้อฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC มีตัวไหนบ้างสำหรับแนวทางปู่พระธาตุใหญ่เนาะเข้ามา3งวดติด งวดนี้งวดสุดท้ายของปี ฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC เข้าไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเลยครับเป็นจังได๋ก็ครับ
เห็นบักพร้าวบ่แตก
โอ้อันวิธีรำบวงสรวง
แม่นที่รำบวงสรวง
ที่เพิ่นเปิด
เพิ่นทุบพร้อมกันมันบ่
แม่น
เพิ่นไหว้แม่ธรณีน่ะทุบพร้อมกัน
เปิดเท่าไหร่นี่
คั่วลงเลี้ยวไปเลี้ยวเบิ่งทุกคนน่ะที่ลำอยู่น่ะอันผู้แรกก็มูลอาญาผู้ที่สองก็แตกพอกผู้ที่สามผู้ทั้งสุดๆน่ะแม่นบ่
ผู้ใดบ่แตก
ของหนูแตก
ผู้น้อยๆชุดเขียว
ใส่สุด
ผู้น้อยเขียว
ผู้น้อยๆใส่ชุดเขียว
เขียวของ
ผู้กลางบ่
ผู้กลาง
ผู้กลาง
ผู้กลางบ่กิ้งคุลุคุลุมาบ่เข้า
กิ่งไหมครับปู
แม่นบ่เห็นหอยแตกเลย
โอ้
ข้าวบ่เห็นหอยแตก
ว่าดึกต้องแห้งเนาะครับ
ดึกแห้งดังลูกดังคั่วเลย
ของเรากูกินข้าวล่างหัวอยู่เลยบ่ได้มาเบิ่งเลี้ยวเลี้ยวไปของเราในจอ
แต่ว่าเป็นอย่างคือเลียวเห็นบักพร้าวบ่แตกนี่
เต็มนาเลย
ปากออกไปเลยโอ้ยบักพร้าวบ่แตกนั่นนี่30ก็ว่า
แม่นแม่นครับได้ยิน
ว่าไปเลยเด้
ยินชัดเจนเลยอัน30นี่
ปกติมันอยู่บ่ไปไว้ปานนั้นเด้มันต้องขีดเด้มันเป็นอย่างนั้นบ่
โอ้
จนน้องหมูแมนนางลุงจนหัวขวดโอ้ไปนั่นเดียว
แล้วแล้วก็เลี้ยวไปจังเลี้ยวไปอีกอันนี้จังเห็น
เบาเลย
ก็ออกมาเลย
พอดี
คือหลุดมาเลยหลุดปากมาเลย
บอกตอนเนี่ยโหดนะบอกพ่อว่าแตกหู้30บ่ได้
คือเว้าแบบบ่ได้คิดอีหยังมากมายเลยหลุดมาเลย
พ่อบ่แตก30
โอ้
แปลปริศนาหา70เด้อเนาะค่ะปู่
แม่นอยู่
พญานาคน่ะขึ้นไปปู่ตีแล้ว
เออ
เฮ็ดตุเกี่ยวไปเกี่ยวไป
งูจงอาง
งูจงอางฝันงูจงอางอยู่พงไม้ต้นนี้แหละ
ครับ
พงไม้ต้นนี้เลยขึ้นไปศาลาก็คือมันศาลาแดงแต่ว่าเป็นคล้ายๆว่ามันศาลาหลังนี้ลงมามาตีสู้กันว่าตี57 750ตีมันก็มี5775บ่ล่ะ
ครับ
แค่ว่ามันผิดตัวเดียวมันนี่นับเหรียญได้747เนาะ
3ตัว
นับเหรียญน่ะเหรียญหลุดมือก็สงสัยว่ามีบอกไงว่ากับบ่แม่นอ่อนอุตริเนาะ
ครับผม
ก็มีล้างในตู้อยู่นะล้างสังหรณ์ล้างอยู่มีในตู้
เพิ่นว่าตีบ่ถือเพิ่นเลยเป็นงูมากัดตีนให้เบิ่งเออ
ปูตีห้านิ้วคือเป็นห้าเนี่ยงูมันกัดเนี่ยงูน่ะงูจงอางเป็นเจ็ด
จ้ะ
งูน่ะเป็นเจ็ดปูเลยตีเป็นห้าเนี่ย
กัดนิ้วหา
เออแม่นพอดีโยมผู้หญิงคนนั้นน่ะคนว่าตายแล้วงูกัดฉันเนี่ยเอาว่าสู
ตายแล้ว
อยู่แล้วเนาะ
ที่มาที่ไป
ที่มาที่ไป
เอาตัวเอาศูนย์เอาศูนย์ไว้หลังหน่วย
จ้ะ
พองูขึ้นไปเลียนลงมากัดเลยตี57โอ้750
ที่ จริงแล้วเพิ่นบอกถืกเนาะ ขึ้นไปนี่มันบ่นเด้
ขึ้น
มันบ่น
โอ้ 57
ร้อย ร้อยร้อย
ตีบ่ถืกว่าซั่นเพิ่นก็เลยมาคาบตีนให้เบิ่ง
มันลงทางใต้เดียวนี่
เออ
ไปดิตายแล้วยังมาศูนย์อีกว่า
เออ
แต่อยู่แล้ว
ที่แรกเลขอยู่
อยู่แล้วแต่ว่าเหมือนมันลงมากัดแล้ว
เออ
เขาเลยเขายังไปหลายตู้พุ่น
ครับผม
มันเลยไปหลายตัว
เขาไปหลายตู้พุ่น
รอบนี้ปาก30
บอกบักแห้ง
กูรู้เนาะ
โอ้แห้งจนเดี๋ยวโยมเพิ่นว่าเบิ่งหน้าผู้เดียวเนาะเบิ่งกับผู้เดียวเนาะ
เพราะว่าเสียง
เนาะเสียงแห้งอีหลีเด้
เสียงมาผู้เดียวเลย
พอดีเว้าไปแล้ว
หลัง
คิดน้ำก้นเลยมั้ย
เออ
เว้าอีหยังไป
เออครับผม
โอ้ข่าวว่าแตก30
เว้าอีหยังไปคนนี้
แม่นตัว
สงสัยว่าเว้าอีหยังไปเว้าไปแท้
ไปออกกันมาเบิดทุกคนมาเบิ่งปู
เออ
นังโซโลใช่ไหม
คนกำลัง
ไปคือเว้าไปแท้
เออ
เรียกว่าเลยยึดไว้เลยตัวนี้
ครับ
อาจารย์ยึดไว้แล้วตัวนี้นะบ่เกี่ยวตัวนี้
ครับผม เลขธูปบ่เกี่ยว เกี่ยวแต่ 30 ตัวเดียวบ่ปู
ธูปน่ะเพิ่นมุนน่ะเด้เพิ่นมุนอีเล่ไปเห็นเด้
เออ
เพิ่นบ่มันบ่แน่นอนแล้วนะ
ครับ เลขธูปนี่ชัดแค่สอง
ถ้าผู้เพิ่นผู้ลำ
ผ่าเครื่องดิ
ยังบ่เพิ่นยังบ่สิ
แตก แตกความมีด
แตกผ่ากลาง
แตกผ่ากลางครับ
แต่ว่าเห็นช็อตคือสี่
ผู้ใดกันหาพี่เพิ่นถามนางเพิ่นนู้นได้ตัวใดเพราะว่า มางวดก่อนมางวดก่อนเพิ่นได้เพิ่นได้เด้เพิ่นได้เบิดทุกคน
เบิดเลย38สุดนั่นน่ะ
เออ
เพิ่นก็เลยถาม
เอ้ยรักได้สามบ่เอ้ยรักได้สาม
บ่เห็นลงมานำกันเห็น
โอ้
มันจับลงมาเลยงวดก่อนน่ะเพิ่นเลยว่าถาม
บ่ได้
สองคนนั้นได้บ่ว่าซั่น
บ่ให้ มีแต่บอกแม่
เจดีย์ให้
บ่แม่น
เออ
บ่แม่นเครียดว่าบ่เป็น
อยู่เจดีย์นะเพิ่นให้ให้
ปู ปูเจดีย์เพิ่นให้
จ้า
ปีหน้าสิได้ล้ำองค์ที่กำลังเฮ็ดอยู่
จ้า
อย่ามาบอกเล่นน้ำอีกเด้อปู่สงสัยสิเครียดมาบอกเลข
เออ
บอกเล่นน้ำย่างไป
บัดนี้อันปู่เพิ่นคือให้ย่างไปทางหลังเพิ่นวางเลย
บ่ตอนที่ล่ำอยู่
อ่ะ
วันนี้เพิ่นก็เลยบอกว่าย่างไปพุ่นดูไปว่าซั่นก็บ่รู้ว่าเพิ่นบอกย่างไปหยังก็ย่างนำเพิ่นย่างย่างไปทางแล้วไปขอสระข้างหลัง
โอ้
เพิ่นอยากให้ไปเห็น
จ้าเพราะว่าบ่เคยเห็น
บ่เคยข้าม
มาอยู่มาล่ำมาล่ำอยู่แต่ว่าบ่เคยเข้า
อืมอืม
บ่เคยเข้าไปพุ่นเลย
แต่เพิ่นน่ะเห็นดูนี่มีแต่บอกว่า
อ่ะ
อาบน้ำให้เบิ่งดูเล่นให้ดูเล่นน้ำให้ดูเพิ่นก็เลยได้ขันมาแล้วเพิ่นก็เลยไปวางขัน
โอ้ ไป เออ
อุ้ยมันหนาวดิปู่
เออ
เล่นลงไปโลดเพิ่นก็เลยเอามาใส่โต
เออ
เพิ่นก็อยาก ปู่ก็อยากให้ลงแล้วเนาะ ปู่ก็อยากให้ความหมายสิลงหมดตัวแต่ว่าผู้ที่แค่เล่นเอาแค่พิจารณาก็เลยบ่เอา
5 โมงแลงเดี๋ยวเข้ามาใหม่ครับผม
เตรียมตัวเข้ามาบวชได้บัดนี้เนาะ แล้วก็มาทำตามที่เว้าไว้ล่ะ ไปกลับไปเตรียมตัวไหม สาธุ สำเร็จบุญแล้ว ยังอีกคืนหนึ่งครับ บ่เต็มคืนนี้ครับ บ่เต็มร้อย
เออ
เต็มร้อย
50 ว่าได้ 50
ร้อยได้แล้วได้ 60 น่ะได้แล้ว ข้ามคืนนี้คือเต็มร้อยปั๊บ
เออ
นั่นแหละตัวก็ยังสวดมงคลเนี่ยบัด
ครับ
ครับ
สวดมงคลมื้อแลงเมื่อคืน
โอ้
มื้อแลงหลวงพ่อทำบรรลุเพิ่นจะสวดไล่กันเลยหกองค์
อืม
แล้วหลังจากขึ้นต้นคือพระอาจารย์จะพาญาติโยมทำวัดครับแล้วก็สวดวัดแล้วก็สวดมงคลแน่
ครับ
ลงประมาณ3 ทุ่มลงทางยกให้เพิ่นขึ้นต่อเพิ่นลงพระอาจารย์ขึ้นขึ้นมาแล้วก็จะมีเทศน์อาจารย์ที่มานั่งฟังมาบนมาจะมาเทศนาสู่ฟังเว้าเพิ่นนี่เว้าเรื่องราวหลายๆสู่ฟังนี่นะเพิ่นประสบการณ์หลายพระป่านั่นแหละพระป่าแท้ป่าล้วนๆเพิ่นน่ะเข้าเมืองบ่ติดพุ่นล่ะบ่ได้เข้าห้างที่ดูคืออาจารย์อาจารย์ป่านี่เข้าห้างเข้า
ก็เลยว่าเป็นหยังก่อนนะปูตามั่ว
โชคดีเจริญสุข
เลยว่ามั่วอีหยัง
สาธุมื้อแลงพ้อกัน
เฮ็ดตาลูกก็เลยได้บอก
ไปป่าว่าอยู่ว่า
ตามั่ว
ย่ำเลยเนี่ยย่ำตัวแดงตัวนี้ให้เลย
โอ้
ย่ำย่ำย่ำ
ตั้งแต่คือย่ำเลยเนาะปูเนาะ
คุณลูกยาบยาบตอนไปว่านนั่นไหม
เพิ่นมาเนาะ
ตอนไปว่านโปรยเนี่ยโปรยดอกไม้เนี่ยคนลุกยาบยาบเพราะว่ามีความปิติยินดีมีความสุขสุขในใจกับเพิ่น
เราก็นั่งยิ้มพร้อมได้ปูแล้วยิ้ม
ยิ้มเบื่อยๆแม่นบ่
เพิ่นก็สิแม่นกับยายลักษณ์ถือผู้
ถือผู้อยู่นี่
แม่นบ่
แต่แม่ธรณีนี่
โอ้ธรณี
แห้งเพิ่นแห้งค่ะ
แม่ครับ
หนูบ่คิดว่าของบ่ได้ว่าสิมาล่ำธรณีเพิ่นเนาะ
อืม
ว่าสิมา
เพิ่นมาแม่สองแม่นั้นเพิ่นจะล้ำบวงสรวงเพิ่นจะเปิดล้ำแม่ธรณีก่อนไหว้แม่ธรณีด้วยกันนั่นแหละเอาน้ำมะพร้าวทุบลงดินนี่เพิ่นเพิ่นพาเฮ็ดแม่นบ่
แล้วพวกหนูก็บ่เคยมาทุบบักพร้าว
แล้วก็บ่เคยมาใส่
ของหนูมันคือแตก
แตกก็พอแตกใส่หนาพร้อม
เออ
ของหนูแตกใส่
แตกแห้ง ของนางเพิ่นนี่แตกแห้ง
แตกแห้งอีเดียวก็ดังปูเลย
ปูเลย
ตื่นเนาะปูนี่ก็จะตื่น
อธิษฐานไว้ในใจเด้
เหลียวไปน่ะเพราะได้แตกปูเหลียวไปโอ๊ยตรงนี้มันแตก
แม่นอยู่
ปูก็คือแล้ว
ปูก็เนาะปูก็หลุดปากมาเลย
ปากเอาไว้หลี
คือเป็นอัน
เออ
ปกติสิบ่ปั่นสั้นบ่
ครับ
แม่นผมก็ว่า
ปกติต้องคิดว่าเอ๊ะมันเป็นอย่างบ่แตก
ปูต้องพิจารณา
ตีไปนั่งเลย
แต่ว่านี่กิ่งปุ๊บเบาป่ะ
เออ
ผู้บอกพ่อว่าแตก30
เออเออเออทุกสายตาคือได้ยินพร้อมกันเลย
เออได้ยินอันเดียวกันหมดเลย
แล้วก็แห้งพอ
เออ
มีงวดหนึ่งเพิ่นเฮ็ดเกียรติพญานาคอยู่นะเพิ่นอัดเกียรติพญานาคอยู่เนาะ
ครับ
ตอนนั้นอัดเกียรติพญานาคผู้ปฏิที่ให้ท่านแล้วสร้างท่านแล้ว
อืม
พอดังเนี่ยพอดังโพนเรานั่งอยู่แค่
อืม
ตัดเกียรติมื้ออื่นเนี่ยเลขที่ออก
อ่า
สมมุติเนาะที่ผ่านมาน่ะมื้ออื่นอีก2มื้อน่ะเลขจะออกเน้นเลยเด่น7กับ3บอกแล้วนะ
อ่า
หลุดปากมาเลยเด้
โอ้
ตั้งที่บ่ได้ตั้งใจเด้
ครับ
เลขออก73เลย
โอ้ตรงๆเลย
เด่น7รอง3บอกกัน
โอ้ครับ
เลขออก73
หมอลำบ่ ฮะ อยากเบิ่งหมอลำ อยากเบิ่งหมอลำ
ที่ไส
ที่นี่ล่ะ ผู้ใดสิถืกเลข
ปู่บ่
ว้าย
ปู่
หมอลำอันใดเนาะ
ปู่มีได้เงิน มีเงินจ้าง ปู่จะเอามาลำให้เพิ่นอยู่ เมื่อคืนนี้เพิ่นก็ว่าอยู่ เอ๊ะ คือบ่เอาหนังมาใส่เพิ่น โอ้ มันบุญปฏิบัติธรรม มันบ่เป็นตาสาย
เอาพี่น้องเนาะ
คันบุญแล้วเฮาต้องใส่ คันมีโชค
30
แล้วหมอลำเนี่ย คิดมาหลายเทื่อแล้ว
แสดง
คิดว่าที่ หมายความว่า
แต่ว่าปู่ยังบ่นั่น แต่ว่าเลยมาเข้าตรงนี้
หมายความว่ามัน
ไอ้นี่ผู้นี้
มันเราพร้อมไหม
จ้ะ
ตัวเขาจะไปจ้างเพิ่นน่ะ เราพร้อม
ครับผม ตอนนี้
ก็เลยพันละว่าได้ ที่จริงอยากจ้างมา อยากเอาหมอลำมาลำให้เพิ่นอยู่ แล้วปู่เพิ่นก็บ่ห้าม
ครับ
เพิ่นว่าเฮ็ดสมมาพาควร
เรามักม่วน
เพิ่นบ่ห้าม สมมาพาควรได้
พี่น้องเด้อ ขอให้มีโชค
ปู่ใหญ่เพิ่น